มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสะ เคสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อะถะโข จตุนังสุทาวาสากายิกานัง เทวานังเอต ทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตสิ ทัสหิจะ โลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะ มยัมปิเยนะภควาเตนุปสัง กะเมยามะ อุปาสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจ กคาถาภาเสยามาติ อาตโขภควาเทอาตโขตาเทวตาเสยาถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัน สัมมันชิตังวา พาหังปะสา เลยะปะสาลิตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวะเม วะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตะละหิตาภควโตปุระโต ปาตุละหังสุอาตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเท เทตวาอหังมัน อธิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังติ ตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัม อาคาตัมหะอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตา เยวะอปาราจิตสังคันติ อาตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตตะ ทิกะโว สมาทหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะ มะ กังสุสารถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทริ ยานิ รักขันติ ปันทิตาติ อัตโข อปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลันเจตวาปรีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะ เมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโข อปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คามิสันติอปายะ ภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายานังเทวกายานัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทะ สสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวสันติเสยยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสมีภิกขเวเทวกายานังมามามิขิตายิสมีเทวกายานัง นามามิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตัง สุนาถาสุ สาสุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสมิ ติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทะวูจา สิโลกามนุสกัสมิยัตถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขภรัง ปริหัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวสี สันลีนาโลมะหัง สาภิสัมพุโน โอทาปะมะนาสาสุทาวิปสันนะมะ นาวิลาภิ ภิโย ปัญจะสเต ยะสวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันติยะสัตถาสาวกาสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขเวเตจะ อาตัป ปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัม ปาตุระหงญาณัง หามานุสสานะ ทัสสนังอเปเกสตะมัทถุงสหัสสังอาถสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทถุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ภวิขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขเว เยโวหังกิตตยิสมีคิลาหิอุอนุ ปุพโสสัตตสหัสสาวะ ยักขาภูมากปิลวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวัตตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาธาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสหสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชา คาหิโก เวปุลัสสนิเวสนัง กิโยนังสตสหัสสังยะขานัง ปะยิลุปาสติ กุมพิโรราชาคาหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชารัตตลัตโถ ปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชา ยัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญจ ปัจฉิมันทิมันจะทิสังราชาวิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัตตัสสะภะโว อินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริ มาทิสังรัตตะละโถ ทักขิเนนะวิโลหโกปัจฉิมะปัจฉิเมนะวิโลปโข กุเวโรอุต รังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัฏฐันละมานาอัตุอัฏถังสุ วเนกาปิละวัฏเว เตสัง มายาวิโนทาสาอาคูวัน จานิกาสถามายากุเวนทุเวเทนทุวิภู จะวิภูโตสห จันทโน กามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโท โอปมันโย จะเทวสุโตจะ มะตะลี จิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลู สุริยวัจจะ สาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพ พา สหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสาลา สหตัชกากัมพลสตะราอาคูปายาคาสห ยาติพิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคา ยัสสสิโนเอราวันโนมหานาโมโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสานาหรันติทิพาทิชาปกิสุวิ วิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตลา สุปันนาอิติ เตสะนามังอาภายันตาทะนาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิ อุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารณมัง กังสุพุทธัง ชิตะ วชิระหัตเถนะ สมุทัง อสุราสุตาภาตโววะสะ วัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจี สหสตัญจะภะ ลิปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามกาสันนาหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธ มุภาคมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคามุตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสา สหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวา ยะ สสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุ เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมา จะทูเวยมาจันทสูปานิสาเทวา จันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปานิเสวา ปานิสาเทวาสุริยมาคู ปุรขิตา นักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลา หกาวสูนันวะ วาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสถากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาวิวะ อริธ กาจะโรราชจะโรชาจะอุม มาปุพนิพาสิโน วะรุณา สะหะธัมมา จะ อัจจุตา จะ อะเนชะกา สุเลยะรุจิรา อาคูอาคู วาสะวะเนสิโน ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มนุสสา มานุสสุตตมา ขิทธาปะทูสิกา อาคูอาคู มโนปะทูสิกา อะถาคู หะ หะระโย เทวาเยจะโลหิต ตะวาสิโน ปะราคามหาปะราคา อาคูเทวายะสะสิโน ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกา กะรุมหา อะรุณา อาคู เวขะนัสสา สหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขา อาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตาหารักขชามิสกา จะยัสสิโน ธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิ วัสสติ ทัสเสเต ทัสสะชากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ดุสิตายามากัตถกาจะยัสสะสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสาวา นิมมานรตีโน อาคูอาถาคู ปะระนิมมิตา ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเตเทวะนิกา สัพเพนานัตตะวันนิโน นามันวะ เยนะอาคันฉุงเยจันเย สะทิสาสหปะวุฒะชาติมัคขีลัง โอคะตินนะมะนา <coughs> นาสวัง <coughs> ทะเขโมคะตรังนาคังจังทัง วะ อสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตา อิทิมันโตสหสันนังกุมารโรติโส จะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมพิตะพิติ ถติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโส ทัสเสเตอิสราอาคูปัญเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนา อภิกามิ ปัสสะกันหาสะ มันทิยัง เอถะคันหะถะพันธถะราคีนะพันธ มัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจัตมุนจิตะโกจินัง อิติตัสสะมหาเสโนกันหะเสนังเอเปสัญญิ ปานินาตระมหัชฌะตะกังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสะโกเวโย เมโคฐานายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวะเส ตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมากรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามา พยาตีตายัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวเกเต เช ชะเนสุตาติ